สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ไก๋โตออโต้คาร์ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์นะคะ วันนี้เก๋ไก๋ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อรถที่โตออโต้คาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ช่วยแนะนำชื่อเล่นให้หนูหน่อย
ครับชื่อกล้องครับผม
คุณก้องนะคะ วันนี้พี่ก้องมาซื้อรถรุ่นอะไรคะ
โตโยต้ารีโว
เป็น Toyota Revo
ใช่
พี่รู้จักโตออโต้คาร์ได้ยังไง
อ่าดูใน TikTok ครับผมเห็นใน TikTok
อ๋อเป็นดูใน TikTok
ใช่ครับ
แล้วพี่มาโตออโต้คาร์กี่ครั้งแล้วคะ
มาครั้งนี้ครั้งที่สองครับผม
อ๋อ ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วอะไรทำให้พี่ตัดสินใจซื้อรถคันนี้
ใช่ ก็ รถสวยครับผมแล้วก็บริการดีใช่ใช่ครับ
รถสวย การบริการดี แล้วเอกสารยุ่งยากไหมคะพี่
โอ้ไม่เลยครับผม
ใช้บัตรประชาชน
ใช้บัตรประชาชนใบเดียวใช่
ใบเดียว อนุมัติไวไหมพี่
โอ้วันเดียวผ่านเลย
วันเดียวผ่านเลยขอบคุณมาก
ครับผม
ๆเลยนะคะ
ผมครับ
ถ้าพี่มีโอกาสได้มาซื้อรถเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามหรือว่าจะแนะนำเพื่อนๆ มาซื้อรถที่โตโต้คาร์มีอะไรให้หนูต้องปรับปรุงอีกไหม หรือว่าโตโต้คาร์ต้องปรับปรุงอีกไหมคะพี่
โอ้บริการดีเยี่ยมอยู่แล้วครับผม
ไม่ต้องปรับปรุงแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะค่ะ
ใช่ ขอบคุณครับ
หนูจะให้พี่ทำแบบประเมินว่าโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ
อือฮึ
ถ้าโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจ ให้พี่ชูนิ้วขึ้นมาแล้วบอกว่าโตโต้คาร์สุดยอด
ครับ
ค่ะ โดยการที่หนูจะนับหนึ่ง สอง สามก่อนแต่ถ้าโตโต้คาร์ไม่ใช่มาตรฐานที่พี่วางใจ
โอเค
พี่ก็ยืนหล่อๆข้างหนูได้เลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
โตออโต้คาร์สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอให้พี่ออกรถคันนี้ไปก็คือเฮงๆ ปังๆ ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ